iPhone สิบเอ็ด Pro ในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้นะครับ ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า หรือว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าใช้กว่ากัน มาดูกันในคลิปนี้เลย สวัสดีครับทุกคนเบลเองนะครับ เท่าที่ผมเช็คมานะ ตอนนี้เนี่ยราคารุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ จะขายมือสองกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม แล้วก็มีรุ่น หกสิบสี่ กิกด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วแต่ว่ามีกล่องหรือว่ามีอุปกรณ์หรือว่ามีรอยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือจะไม่มีประกันแล้วนะขอเล่าก่อนเลยนะครับผมว่ารุ่นนี้เนี่ยผมใช้มาเกือบทั้งหมด สาม ปีแล้วด้วยกันนะครับ ผมเอาไว้ใช้งานล้วนๆเลยนะครับผมไม่ได้เอามาไว้เล่นเกมนะ เป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมากๆจริงๆนะผมในช่วงระยะเวลาเกือบ สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ทั้งในเรื่องของกล้องทั้งในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะครับสำหรับ iPhone แอบบอกนิดหนึ่งว่าน่าจะเป็น case study ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะเปิดไปเล่นเกมเท่าไหร่นะครับผมนานๆนานๆแบบปีหนึ่งเนี่ยจะเปิดเล่นเกมสัก สิบ หนถึงหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยที่มันอยู่มาเกือบ สาม ปีเนี่ยไอตัว capacity อ่ะมันยังเหลือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอ่ะนะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนที่ซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานจริงๆอ่ะเล่นเกมหนักๆมากๆเนี่ยแบตหนึ่งปีเนี่ยก็น่าจะต้องได้เปลี่ยนแล้วนะครับ แต่นี่คืออยู่ได้ประมาณเกือบ สาม ปีแล้วนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเลย แล้วก็แบตก็ยังอึดอยู่เหมือนเดิมด้วยนะครับผม อันนี้คือมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ คือตัว iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับผม ก็จะเป็น ซี พี ยู แบบ หก core เนาะ แล้วก็มี จี พี ยู ให้มาแบบ สี่ core ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro ที่ใช้ เอ สิบห้า นะครับผม ความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานทั่วไป ในเรื่องของความลื่นไหลของการใช้งานแอปการเล่นเกมต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างแบบ ยังไงอะแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วตัว เอ สิบสาม ที่อยู่ใน สิบเอ็ด Pro เนี่ยก็ยังแรงแรงมากๆ แรงกว่ามือถือ Android ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่จะหาได้ในรุ่นนี้อีก อันนี้คือพูดถึง Android มือหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความแรงในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นที่ยังใช้งานได้อย่างดีมากๆนะครับผมเร็วแรงสุดๆนะครับเหมาะกับการเอามาเล่นเกมมากๆในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น มือสองนะเอารุ่นต่ำๆเลยก็คือรุ่น หกสิบสี่ กิกที่เขามีขายอยู่ตอนนี้ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทประมาณเนี้ยนะส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพของตัวกล้องที่เขาใส่มาให้ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัว iPhone สิบสาม ก็ต้องบอกตรงว่าตัว iPhone สิบสาม Pro ที่มีณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ใช้งานได้ดีกว่าตัวนี้อยู่แล้วนะครับเขาจะแบบว่าเก็บแสงได้ดีกว่านะครับผมรวมถึงกล้องหน้าด้วยนะครับก็จะเก็บแสงได้ดีกว่าแบบถ่ายอะไรแล้วมันดูสว่างกว่าถ่ายแล้วมันดูคมกว่านะครับผมแต่ถามว่าคุณภาพของภาพถ่ายในรุ่นนี้เนี่ยก็ยังเป็นคุณภาพของภาพถ่ายที่ผมประทับใจอยู่ดีนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับมือถือ Android เนี่ยก็ถือว่ายังเทียบเท่ากับมือถือราคา สองหมื่น บาทอยู่เลยเขาถ่ายวิดีโอได้นิ่งมากๆด้วยนะครับเป็นกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้นิ่งสุดๆนะครับคืออัพลงไปบนโซเชียลเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าวิดีโอของ iPhone เนี่ยจะนิ่งกว่าหลายๆแบรนด์ที่เป็น Android ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้ก็คือผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาใช้งานเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานที่มันหนักมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเอาไว้โทรแล้วก็เอาไว้แชทแล้วก็เอาไว้เล่น ไอ จี เล่น TikTok เท่านั้นนะครับผมไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรที่มันหนักหน่วงแบบว่าเล่นเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆหรืออะไรมากมายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่ที่ผมยังใช้อยู่เนี่ยมันยังใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมคือไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่ะอ่ะนี่คือแบบสองปีกว่าแล้วนะจะสามปีอยู่แล้วอ่ะแต่การตลาดของ Apple เองที่เขาบอกมาเนี่ยก็คือตัว สิบเอ็ด Pro นะจะเล่นวิดีโอได้นานสุดที่ สิบแปด ชั่วโมงนะครับส่วน iPhone สิบสาม เนี่ยจะเล่นได้สูงสุดที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย iPhone สิบสาม Pro จะใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานมากกว่าถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะครับประเด็นหลักๆก็คือตัวชิปนั่นเองนะครับ เอ สิบสาม ขยับมาเป็น เอ สิบห้า เนี่ยนาโนเมตรคือต่ำกว่าพอสมควรเลยทำให้ใช้พลังงานน้อยลงนั่นเองแน่นอนว่าก็คงจะสู้มือถือรุ่นใหม่ๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของอ่าชิปที่ให้นาโนเมตรมาต่ำกว่านะครับแต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยยังใช้งานได้ทั้งวันไหมก็ที่ยังใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือใช้งานได้ทั้งวันนะครับผมชาร์จเต็มตอนเช้าแล้วก็ใช้ได้ถึงตอนกลางคืนอยู่แล้วนะอันนี้คือเราไม่เล่นเกมไงแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมเนี่ยอาจจะต้องแบบมีชาร์จระหว่างวันบ้างอยู่แล้วนะครับผมสรุปว่า iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้นะครับผมยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรามีงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วอยากใช้ iPhone เนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro เป็นหนึ่งรุ่นที่ดีมากๆนะครับผมถ้าเกิดจะซื้อมาใช้ในราคามือสองนะก็จะเป็นรุ่นที่เร็วแรงกล้องสวยถ่ายวิดีโอดีนะครับหน้าจอสวยแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยโอเคทุกอย่างเลยนะครับผมได้ความแรงดุจดังปีศาจอยู่เหมือนกันนะครับในความคิดส่วนตัวของผมจริงๆนะถ้าเกิดคิดว่าจะซื้อ iPhone มือสองมาใช้งานเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเล่นตัว iPhone เอ็กซ์ เอส ดีกว่านะครับกับ Apple เอ สิบสอง Bionic เนี่ยเรียกได้ว่ายังแรงอยู่เหมือนกันนะอ่าราคามันจับต้องได้อะคุณมันแบบ หนึ่งหมื่น ต้นๆอ่ะ หนึ่งหมื่น แบบไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอ่ะและนี่คือมุมมองของผมเองเลยนะสำหรับคนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro มานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเมื่อ iPhone สิบสี่ ออกมาเนี่ยผมก็จะขยับไปเป็น iPhone สิบสี่ แล้วแหละส่วนรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะเก็บไว้หรืออาจจะขายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะขายเดี๋ยวจะโพสต์ไว้บอกแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปจากช่องผมนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย